เซียงเปียดมีนาโฮดิมซาซิชัสปาบลโอนี่ยอุปริชาล่านาลิกิอาเจ้าชายาโนวยสตันี่ยพตบังกอกไทยแ์สเตย์บูเดียมียสตบวดีเนี่ยทริสตัวอาซียสกาทีคาเคียนสกาวาลกาวาฟอหรือ APPF ทริสิตี คตตอรีพรีเมียร์ปารามิทไต้ลันดาสตวาสัสเชตาารปะดบาสัสดิเวียตเทเยออกโทเบียดเวียติชิซีเดวาัสบัตโรวาโกดาเทียมาวัตเตรชีอตโรปารามิตาอุสกเรเนียอุสโตยชิวาวารัสวิทียโตสเลียแพนดามีคารนาวิรุษากาวิดดิเวียตนาสัสโควิด19อตวัตเตรชา บูเดียสวัสตรชาราดิอัครูชยุชิสลีอเดย์อิลิซิโลนายาวัสตรชาแอตสัต,ตวิสต์ตบุตรปาลีติเกียกตัตโตโรโยปราวดิชชวนหลีกไทยเปรสิดาเทลนาสน,นันหน่อยอะส,สมบลีอีเปรสิดาเทลปาลาเตยเปรสต์วิทัลีมือคาเทลเบย,ย์ปลีกาซีดวิเซ็ก ปลืดินิสิคหนำวากาเชสตเวียเบลซิดาเทลตรีสตวตาบเย่ชอโกดหน่อยวัตส์เทรชีอาเซียสกาทีคาเคียนสกาวาปาลเมนสกาวาฟอร์ดมาสวัสดีค่ะกัปกา